กองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง โดยกองบังคับการตำรวจทางหลวง ภายใต้การอำนวยการของพลตำรวจโทจิรภพ ภูริเดช ผู้บัญชาการสอบสวนกลาง ได้สั่งการให้ กองบังคับการตำรวจทางหลวง ภายใต้การอำนวยการพลตำรวจตรีชัช สุขแก้วณรงค์ รองผู้บัญชาการสอบสวนกลาง พลตำรวจตรีเอกราช ลิ้มสังการ ผู้บังคับการทางหลวง พันตำรวจเอกพฤทธิพงศ์ นุชนาถ รองผู้บังคับการตำรวจทางหลวง พันตำรวจเอกวชิรา ยาวไทยสงค์ ผู้กำกับการ2 กองบังคับการตำรวจทางหลวง พันตำรวจโทวิศิษฏ์ มินแสน รองผู้กำกับการ2 กองบังคับการตำรวจทางหลวง พันตำรวจโทสมพงษ์ เอกวัฒน์ รองผู้กำกับการ 5 กองบังคับการตำรวจทางหลวง ปฏิบัติราชการรองผู้กำกับการ2 กองบังคับการทางหลวง พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ ชุดจับกุมนำโดยพันตำรวจตรีพิทยาธนาวุฒิ สารวัตร ทางหลวง 4 กองกำกับ 2 กองบังคับการตำรวจทางหลวง และเจ้าหน้าที่ตำรวจชุมพร ร่วมกันจับกุมนายชัยนันท์ สงวนนามสกุล อายุ 27 ปี ดำเนินคดีในฐานผิดมียาเสพติดประเภทที่ 1 มีไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต เป็นผู้ขับขี่ เสพ ยาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่งโดยผิดกฎหมายพร้อมด้วยของกลาง